ขายหรือยัง สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า มาเก็บบักสีดานำกันนะจ้า เก็บสีดาไปขายจ้า ช่องสมศักดิ์เจริญฟาร์ม แชนแนล ยายอ้อยคำสว่างเลยจ้า ได้ถังหนึ่งแล้วจ้ะ มีออเดอร์มื้อนี้ 6 โล มาจ้า มาเก็บบักสีดานำกัน ตัดบักสีดา มาดูอ่ะ พนักงานน้อย ต้นหนึ่งได้เป็นถังน้องเลย ออเดอร์ 6 กิโลวันนี้ สีดาใหญ่นำก็สิบ่พอขาย ขายดีดีเลยพี่น้องเด้อ โลละ 30 40 จ้ะ จ้ะ มาทางนี้ สีดา ฝนตกหลายบ่ได้ฉีดยา มันจะ อันนี้นะพี่น้อง มันจะขึ้นรา แต่ว่ากำลังฉีดราตาย หมากน้อยมันบ่ค่อยออก เอาค่าฝนบ่ได้ฉีด ของพี่น้องเกษตรกรเป็นคือกันบ่น้อจ้ะ คอมเมนต์มาในเด้อจ้ะเด้อ เป็นคือกันบ่ ฝนตกบ่ค่อยได้ฉีด หมากงามจ้ะ แล้วมันจะเป็นรา จ้า เอาก็ฉีดยาได้ มันแดดจ้ะ หมากงาม ตัดจนถึงเบิดหมาก ขายเอาเด้อจ้ะ ขายเอา ขายดีดี สีดาจนสิบ่มีขายพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย ตัดต้นเดียวก็พอแล้ว เอาหมากนี้ก่อน โอ้ย เบิ่งหมากนี้นำกันพี่น้อง โอ้ย สองหมากก็เก็บโล ไปขาย ขายดีอยู่ ขายก็จัง ขายดีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้สีดาสิขาย แต่ว่าพวกสีดาเพิ่นหัวบ่ทันได้เด็ดถิ่ม เสียดายอยู่ ข้าแต่ไปขายของ ข้าแต่ไปขายบักสีดาน่ะจ้ะ มันบ่ค่อยได้ห่อ ก็ได้หลายจนได้เด็ดถิ่ม มันก๋ายห่อ เอาไว้บ่ได้ เอาลูกเอา เอาไว้มันก็เน่า ก็เลยได้เด็ดถิ่ม ป๊าด เพื่อฮอดวันอาทิตย์ สีดาข่อยก็สิสุกหลายเด้อนี่ เอาวางลงข้างล่างก็ได้ลูก เอาต้นนี้ก็พอแล้ว ได้เยอะแล้ว 10 กว่าโลแล้วมั้ง แต่ไปตัดมามันก็หลายเนาะ เอาละ จ้ะ ส้มหมากสวนหมากสีดาจ้ะ ไป เอาวางไว้ก็ได้ลูก คือมันเต็มจ้ะ ส้มกันจ้า สีดาจนสิหมดพี่น้องเอ้ย สีดาไว้ขายไปเถียงนะ แค่หลาย โอ้ สีดา สิฮอดมื้อขายเป็นนาทีขาย ขายดีดีจ้ะ ขายพยอดจังหวัดนครพนม วันอาทิตย์ขายดีพี่น้อง ไปปลูกบ่มีขายเองเด้อจ้าเด้อ ขายเอง ขายเองได้อยู่ ขายเองได้ตลาดนัดเลยเด้อจ้าเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า คลิปนี้อยู่ บ่ค่อยดก มันตะวันบ่ค่อยได้ฉีด มันกำลังจะเป็นบางต้นที่ได้มาไว้ โอ้ย หัก หนัก หัก ได้ให้จะเป็น เดี๋ยวเอา ถ้ามาค้างไก่ห้องเด็ดออกจ้ะ ไก่ห้องก็เด็ดแล้วครับ หน่วยมันคงมันเนี่ยขี่ไปหรอ มันกินน้ำปลา มันละลูกอ่ะ อ่ะ แล้วเนี่ย คลิปนี้ก็มีเท่านี้จ้า สวัสดีจ้า